ใครที่ยังหาแหล่งโปรตีนดีๆกินไม่ได้มาดูคลิปนี้เลยนะครับจะแนะนำเจ็ดสุดยอดโปรตีนเพื่อสุขภาพนะครับในสมัย ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่แล้วเขาเชื่อว่าสูตรอาหารที่ low fat ไขมันต่ำแต่ high carbohydrate เนี่ยเป็นสูตรที่เจ๋งที่สุดนะครับแต่ด้วยวิทยาศาสตร์สมัยนี้นะครับเขาก็ค้นพบแล้วว่าสูตรอาหารที่ high protein นะมักจะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าทั้งในเรื่องของการลดน้ำหนักและเรื่องของสุขภาพด้วยเมื่อต้องกินโปรตีนเพิ่มแล้วเนี่ยไม่รู้จะกินโปรตีนประเภทไหนดีวันนี้ก็มีบทความจากนิตยสาร ยู เอส News มาแปลให้ฟังนะครับเขาบอกอย่างนี้ครับว่าโปรตีนเนี่ยจริงๆมันมีอยู่ในหลายแหล่งนะครับซึ่งบางคนก็มักจะกินแต่โปรตีนจากแหล่งเดิมๆเพราะว่ามันสะดวกหากินง่ายแล้วก็กินแต่เดิมๆไปเนี่ยมันอาจจะทำให้เราได้โปรตีนพอก็จริงแต่สารอาหารอื่นๆอาจจะขาดไปครับเพราะในอาหารที่เรากินเนี่ยมันไม่ได้มีแค่โปรตีนอย่างเดียวนะครับมันยังมีไฟเบอร์มันยังมีไขมันดีมันยังมีวิตามินเกลือแร่มาอยู่ในอาหารด้วยเพราะวันนี้เราลองมาดูว่าเจ็ดสุดยอดโปรตีนที่เขาแนะนำมามีอะไรบ้างนะครับกลุ่มแรกครับก็คือ fatty fish นะครับหรือปลาที่มีไขมันแทรกอยู่ในเนื้อเยอะๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาทะเลนะครับแซลมอนทูน่าซาดีนถ้าอย่างเมืองไทยก็พวกปลากระพงพวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับข้อดีของปลาพวกนี้นะครับนอกจากจะได้โปรตีนในปริมาณที่สูงแล้วเนี่ยยังมีกรดไขมันโอเมก้าสามซึ่งเป็นไขมันดีอยู่ด้วยนะครับในปลาทะเลเนี่ยจะมี ดี เอช เอ กับ อี พี เอ อยู่ซึ่งมันก็ดีต่อสุขภาพสมองสุขภาพดวงตารวมถึงระบบหลอดเลือดหัวใจของเราด้วยมีการศึกษานะครับพบว่าคนที่กินปลาทะเลเป็นประจำอย่างน้อยสองวันต่อสัปดาห์เนี่ยต่อเนื่องกันเนี่ยนะครับช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดและโรคหัวใจได้ด้วยยกตัวอย่างอย่างเนื้อปลาแซลมอนนะครับร้อยกรัมจะได้โปรตีนอยู่ประมาณยี่สิบกรัมครับแล้วก็จะมีไขมันแทรกอยู่ค่อนข้างเยอะแต่ในทูน่าเนี่ยนะครับเนื้อก็จะเยอะกว่าไขมันแทรกอยู่ในเนื้อก็จะน้อยกว่าก็จะได้โปรตีนร้อยกรัมก็จะได้โปรตีนประมาณสามสิบกรัมหมอที่เขียนบทความนี้นะครับยกให้ fatty fish นะครับเป็นแหล่งโปรตีนดีอันดับหนึ่งในใจเขาเลยนะอันที่สองก็คือไข่นะครับเขาแนะนำเป็น cage free egg ครับหรือไข่ที่เออมันออกมาจากไก่ที่แบบไม่ได้เลี้ยงอยู่ในอุตสาหกรรมไม่ได้เลี้ยงอยู่ในกรงอ่ะคือปล่อยเลี้ยงตามธรรมชาติอ่ะถ้าเกิดเราเข้าไปในห้างใหญ่ๆอย่างในท็อปส์เนี่ยนะครับโอ้โหดูดิครับไข่ไก่มันมีให้เลือกหลากหลายยี่ห้อมากนะครับแล้วแทบจะทุกยี่ห้อนะครับเขาก็จะติดป้ายโฆษณาบอกไว้เลยเนี่ยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Certified Organic Free Range ก็คือปล่อยเลี้ยงตามธรรมชาติ No Hormone No Antibiotic คือไม่มีฮอร์โมนเร่งแล้วก็ไม่มียาฆ่าเชื้อด้วยซึ่งยาฆ่าเชื้อถ้าเกิดเอามาเลี้ยงไก่เนี่ยนะครับมันก็จะปนมาในเนื้อไก่ปนมาในไข่ไก่ซึ่งกินไปนานๆมันก็จะทำให้โปรไบโอติกในลำไส้เราเสียสมดุลทุกวันนี้เขาให้ความสำคัญเรื่องการดูแลโปรไบโอติกมากๆถ้าเลือกได้ก็อาจจะเลือกไข่ที่มัน no antibiotic หรือว่าปล่อยเลี้ยงตามฟาร์มธรรมชาติทั่วไปนะครับแต่ถ้าเกิดเลือกไม่ได้ก็ไม่ได้ซีเรียสไข่ไก่ก็กินได้เหมือนกันจุดเด่นของไข่ไก่เลยก็คือมันอร่อยมันสะดวกมันทำอาหารได้แทบทุกอย่างเลยครับแล้วมันก็ทำง่ายด้วยไข่ฟองหนึ่งก็ได้โปรตีนประมาณหกกรัมนะครับกินทั้งไข่แดงไข่ขาวเลยนะและที่เจ๋งกว่านั้นนะมันไม่ได้มีแค่โปรตีนแต่มันยังมีวิตามินเกลือแร่อื่นๆอีกเยอะเลยครับไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A บี สอง บี ห้า บี หก บี สิบสอง โฟเลตฟอสฟอรัสเซเลเนียมรวมถึงจริงๆมีเลซิตินด้วยนะและถ้าพูดถึงราคาแล้วไข่ก็เป็นอาหารที่ค่อนข้างราคาถูกด้วยสำหรับผมคิดว่าตัวนี้เป็น choice ที่ดีแล้วก็กินได้ทุกวันเลยกลุ่มที่สามคือ beans ครับหรือถั่วเปลือกอ่อน เช่นพวกถั่วแดง ถั่วเขียว ถั่วดำ ถั่วขาว lentil ซึ่งผมไม่รู้มันคืออะไรแล้วมันเอามากินยังไงนะ แต่เห็นในบทความเขามีว่า lentil แล้วก็เลยไปดูในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยโอ้ก็เห็นเพียบเลยนะครับ ใครรู้วิธีทำกินก็กินพวกนี้ได้เหมือนกัน จุดเด่นของพวกถั่วเปลือกอ่อนพวกนี้นะครับก็คือเป็นโปรตีนจากพืช เพราะฉะนั้นมันก็จะมีไฟเบอร์อยู่ในปริมาณที่เยอะครับ มีเส้นใยอาหารอยู่เยอะ แล้วก็จะมีวิตามินเกลือแร่ที่จำเป็นอยู่เยอะด้วย เช่นพวกเหล็กโพแทสเซียม แล้วเวลาเรากินเข้าไปเนี่ยมันก็ใช้เวลาในการย่อยนานนะครับ มันทำให้เราอิ่มนานอยู่ท้องนาน และยังมีการศึกษาพบว่าช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดด้วยนะครับ แล้วก็ลดอาการ insulin sensitive อาการไวต่ออินซูลินนะครับ ซึ่งการลดอาการพวกนี้นะครับ มันจะส่งผลให้ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคเบาหวานประเภทที่ สอง ได้ด้วย ก็ถือเป็นอีกแหล่งโปรตีนหนึ่งจากพืชที่กินแล้วได้ประโยชน์ในด้านของเส้นใยอาหารเข้าไปด้วยนะครับ ข้อ สี่ คือ nuts นะครับ ถ้าเกิดแปลเป็นไทยก็คือถั่วเหมือนกับเมื่อกี้เลย แต่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นถั่วเปลือกแข็ง เช่นพวกอัลมอนด์พิสตาชิโอ เม็ดมะม่วงหิมพานต์วอลนัทอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ อันนี้คือเรียกว่า nuts ซึ่งบางทีคนไทยเรียกว่าถั่วเหมือนกันเนาะ แต่ฝรั่งเขาเรียกไม่เหมือนกันนะ ไอ้เมื่อกี้คือ beans อันนี้คือ nuts ตัวถั่วเปลือกแข็งพวกนี้นะครับก็จะมีโปรตีนอยู่สูง แล้วก็จะมีไขมันอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ แต่เป็นไขมันดีนะ ซึ่งไขมันพวกนี้ก็ช่วยให้ร่างกายเราดูดซึมวิตามิน A D E K ได้ดีขึ้นนะครับ รวมถึงช่วยลด แอล ดี แอล หรือตัวคอเลสเตอรอลประเภทที่มันไม่ดีในหลอดเลือดเราได้ด้วยนะครับ เพิ่มพวกนี้เข้าไปเป็น snack อะแทนที่มื้อ snack มื้อเบรกเราจะกินเป็นแป้งกินเป็นขนมกินเป็นเบเกอรี่เนี่ย snack กินเป็นถั่วพวกนี้จะดีกว่า แต่ก็ระวังไว้นิดนึงนะครับ ถึงมันจะมีโปรตีนสูง มันก็มีไขมันสูงด้วยอย่างที่บอกไป ไขมันดีก็ช่างนะ ไขมันดียังไงมันก็คือไขมันเหมือนเดิมอะเรากินเยอะเกินไปแคลอรี่มันก็เยอะเกิน แคลอรี่เยอะเกินก็ลดน้ำหนักได้ยากเผลอๆน้ำหนักขึ้นอีกไขมันก็อาจจะเกินได้เหมือนเดิม แล้วพวกนี้มันอร่อยครับ กินแป๊บหนึ่งมันก็เพลินมันก็หมดถุงละ ผมให้ดูอย่างแอลมอนด์ซึ่งถือว่าเป็นตัวที่โอเคมากๆนะครับอาดูโภชนาการเขานะครับหนึ่งหน่วยบริโภคนี่คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แคลใช่ไหมครับแล้วก็พลังงานจากไขมันเพียบเลยโอเคโปรตีนก็ได้แต่พลังงานจากไขมันก็เพียบ แล้วคิดดูว่าถ้ากินหมดห่อเนี้ยคือ ห้า หน่วยบริโภคนะคูณ ห้า เข้าไปก็ประมาณ พัน กิโลแคลอรี่นะครับซึ่งห่อไม่ได้ใหญ่เลยถ้าคนเผลอๆกินเนี่ยเผลอๆวันหนึ่งกินเรื่อยๆแล้วไม่ได้สังเกตเนี่ยวันหนึ่งกินหมดห่อได้สบายๆเลยนะครับเพราะอาจจะต้องระวังเรื่องปริมาณนิดนึงอันที่ ห้า ก็คือ seeds นะครับหรือแปลเป็นไทยก็คือเมล็ดพืชที่มีไขมันเป็นส่วนประกอบอยู่ด้วยนะครับยกตัวอย่างที่ผมรู้จักและเข้าใจง่ายๆนะครับก็คืออย่างพวกควินัวเมล็ดเชีย flaxseed พวกนี้นะครับเรียกว่าเป็นแหล่งโปรตีนจากพืชที่มีไขมันโอเมก้าสามอยู่ด้วย แต่โอเมก้าสามเนี่ยจะไม่เหมือนปลาทะเลนะ เพราะกรดไขมันเนี่ยมันจะไม่ใช่ ดี เอช เอ กับ อี พี เอ มันจะเป็นกรดไขมัน เอ แอล เอ ครับ ซึ่งก็โอเคก็ถือว่าเป็นกรดไขมันที่ดีเหมือนกัน เราก็ต้องการเหมือนกัน กินพวกนี้ก็จะได้กรดไขมันดีเข้าไปด้วย หมอท่านนี้เขาบอกว่าพวกโปรตีนจาก seed เนี่ยนะครับเป็นโปรตีนที่ถูก underrate หรือถูกมองข้าม ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยประโยชน์มันเยอะมาก ที่สำคัญนะครับ เมื่อเทียบราคากับพวกถั่วเปลือกแข็งพวกพิสตาชิโออะไรพวกนี้แล้วเนี่ย seed เนี่ยราคาถูกกว่ามากๆนะครับ ตอนเราซื้อเป็นห่อเราจะแลดูว่ามันแพงนะครับ แต่ปริมาณการกินต่อครั้งเรากินนิดเดียวเราไม่ได้กินเยอะนะครับ เพราะฉะนั้น หารออกมาแล้วเนี่ยราคาต่อครั้งมันถูกกว่าพวกกินถั่วเปลือกแข็งมากๆเลย เขาเปรียบเทียบเสมือนว่าการกินควินัวการกินเมล็ดเชียเนี่ยเท่ากับการกิน plant based food อ่ะหลายๆอย่างรวมกันเลยนะ เพราะมันได้สารอาหารที่เยอะมากๆ กลุ่มที่ หก คือ dairy products นะครับหรือผลิตภัณฑ์ที่มาจากวัวเออจริงๆผมอ่านถึงข้อนี้ผมก็เฮ้ยไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะ แต่พอลงไปดูในรายละเอียดเขาไม่ได้แนะนำให้กินนมวัว ผลิตภัณฑ์จากวัวที่เขาแนะนำกรีกโยเกิร์ตไอ้นี่คือทีเด็ดเลย เพราะกรีกโยเกิร์ตเนี่ยจะให้โปรตีนสูงกว่าโยเกิร์ตทั่วไปประมาณ สอง เท่านะครับ และก็จะช่วยดูแลสุขภาพลำไส้เราด้วย เพราะว่าในกรีกโยเกิร์ตจะมีตัวโปรไบโอติกอยู่เยอะครับอ่ะผมเปรียบเทียบให้ดูโยเกิร์ตยี่ห้อนี้แล้วกันนะครับ ยี่ห้อเดียวกันนะครับ ถ้าเป็นโยเกิร์ตรสธรรมดาเนี่ยหนึ่งหน่วยบริโภคเนี่ยนะครับจะได้ แปดสิบ กิโลแคลอรี่นะครับ ได้โปรตีน เจ็ด กรัม แล้วก็ได้น้ำตาล แปด กรัม แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนมาเป็นกรีกโยเกิร์ต หนึ่ง หน่วยบริโภคครับ แปดสิบ กิโลแคลอรี่เท่ากันนะครับ แต่โปรตีนเพิ่มมา สอง เท่าเป็น สิบสี่ กรัม และน้ำตาลลดลงมาเหลือแค่ สี่ กรัม เห็นไหมครับว่าถ้าเกิดจะเลือกกินโยเกิร์ตนะ กินเป็นกรีกโยเกิร์ตไปเลย มันก็จะดีได้สารอาหารที่ดีกว่า แต่ราคามันก็จะแพงกว่าด้วยแหละ อันนี้คุณก็เลือกเอาแล้วกันครับ แล้วก็จุดเด่นอย่างหนึ่งของมันก็คือมันสะดวก คือมันพร้อมกินได้ทุกที่ทุกเวลา แล้วพร้อมกินได้ทันทีสำเร็จรูปมาแล้วอะหรือในอย่างในมื้อเช้าบางทีเร่งรีบไม่รู้จะกินอะไรเงี้ย กรีกโยเกิร์ตก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ทำให้เราได้โปรตีนเยอะด้วย แล้วก็จากการศึกษานะครับพบชัดเจนเลยว่าถ้ามื้อเช้าใครกินโปรตีนเยอะกว่าจะมีโอกาสในการคุมน้ำหนักลดน้ำหนักได้ดีกว่าด้วย และกลุ่มสุดท้ายนะครับขาดไม่ได้เลยจริงๆครับ สุดยอดโปรตีนที่ได้โปรตีนเยอะที่สุดก็คือเนื้อสัตว์ครับผม ไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อไก่เนี่ยนะครับ ได้หมดเลย เพียงแต่เพียงแต่อย่างนี้ครับ ปกติเวลาคนจะกินโปรตีนเนี่ยจะโฟกัสที่การกิน meat กินเนื้อสัตว์นี่แหละเป็นหลักเลย เพราะมันให้ปริมาณโปรตีนเยอะที่สุดนะครับ ในน้ำหนักที่เท่ากันนะ เมื่อเทียบกับไอ้หกตัวที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้ แต่คุณหมอท่านนี้ครับเขาบอกว่าเขาแนะนำให้เราเปลี่ยน mindset ครับ ใช้โปรตีนจากเนื้อให้น้อยที่สุด คือหันไปกินไอ้หกข้อเมื่อกี้ก่อน แล้วส่วนที่ขาดเนี่ยค่อยมากินโปรตีนจากสัตว์เพิ่ม โอ้นี่เป็นถือว่าเป็นเทคนิคที่ดีมากๆนะครับ จุดสำคัญอย่างหนึ่งของการเลือกกินโปรตีนจากเนื้อสัตว์นะครับ ก็คือเลือกกินโปรตีนที่มัน lean หรือมีไขมันปนมาด้วยน้อย เพราะส่วนใหญ่แล้วในเนื้อสัตว์เนี่ยมันจะมีไขมันปนมาด้วย อย่างหมูสามชั้น อย่างไก่เงี้ยก็จะมีหนังไก่ติดมาด้วย และตัวที่ควรเลี่ยงแบบชัดเจนแน่นอนเลยคือ processed food ครับ หรือเป็นโปรตีนที่ผ่านกระบวนการมาแล้ว เช่นพวกเนื้อแฮม เบคอน ฮอทดอก ไส้กรอกนะครับ เพราะพวกนี้จะมีการปรุงรสมาเยอะ แล้วก็จะมีไขมันอิ่มตัวแทรกอยู่สูง พวกนี้คือตัวที่ควรเลี่ยงควรตัดออกไปเลยนะครับ จุดสำคัญกว่านั้นถ้าเราสามารถเลือกได้นะครับ คือเราควรมองว่าไอเนื้อสัตว์ที่เราเอามาทานนั้นน่ะ มันถูกเลี้ยงมายังไง บางทีเนื้อสัตว์ทุกวันนี้ที่เรากินนะครับเขาเลี้ยงมาในกระบวนการอุตสาหกรรม หมูวัวมันอยู่ในฟาร์มมันก็กินอาหารเม็ดถูกไหมครับ มันก็ไม่เคยออกไปเดินอยู่ข้างนอกเลย คือมันถูกเลี้ยงมาเพื่อเป็นอาหารโดยเฉพาะเนี่ย จริงๆแบบนี้ถ้าเลือกได้เขาแนะนำว่าเราควรเลี่ยงนะครับ เพราะมันเสี่ยงที่จะมีฮอร์โมน มีสารตกค้างเยอะแยะมากมาย ให้เลือกเป็นอะไรที่เลี้ยงตามธรรมชาตินะครับ ซึ่งผมก็สงสัยอยู่ว่าเฮ้ย แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันถูกเลี้ยงมายังไงวะถ้าไปซื้อตามตลาด ปรากฏวันนี้ผมไปเดินในท็อปส์นะครับ แล้วก็ต้องพบว่าเฮ้ย คนเขาให้ความสำคัญเรื่องนี้แล้วเขาโปรโมทเรื่องนี้กันเยอะมาก เพราะมันมีเนื้อสัตว์ที่โปรโมทเลยครับว่าถูกเลี้ยงมาด้วยกระบวนการแบบไหน ไก่ยี่ห้อเรานะ กินอาหารจากธัญพืช ปราศจากสารเร่งทุกชนิด raised without antibiotic ไม่ได้ใช้ยาปฏิชีวนะในการเลี้ยงเลย ยี่ห้อข้างๆกัน เลี้ยงด้วยข้าวกล้อง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ฮอร์โมน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ antibiotic เห็นไหมครับ ทุกวันนี้คนเขาให้ความสำคัญเรื่องการไม่ใช้ยาปฏิชีวนะมากๆแล้วนะครับ หรือถ้าเป็นหมูเนี่ยอันนี้บอกเป็นหมูที่มีไขมันดี ศูนย์เปอร์เซ็นต์สารเร่งเนื้อแดง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ antibiotic อีกยี่ห้อหนึ่งบอกว่าหมูของฉันดื่มน้ำสะอาดกินอาหารที่มีประโยชน์ปราศจากสารเร่งทุกชนิด แล้วก็ไม่มี antibiotic เหมือนกัน พวกนี้มันก็อาจจะทำให้ราคาแพงขึ้น แต่ถ้าเกิดเราสามารถยอมรับได้มันคือมันก็ไม่ได้แพงเวอร์นะ เราก็ไปเลือกกินพวกนี้มันก็จะปลอดภัยต่อเรามากกว่านะครับ และนั่นก็เป็น เจ็ด สุดยอดโปรตีนเพื่อสุขภาพนะครับ พวกเราลองไปเลือกกินกันดูนะครับ อย่าลืมนะครับ โปรตีนเนี่ยมันมีอยู่ในอาหารแทบทุกอย่าง กินให้มันหลากหลายเข้าไว้ครับ ไม่ใช่กินแต่เนื้อสัตว์ กินแต่เดิมๆ อกไก่ อกไก่ อกไก่เดิมๆ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ